รีเวนยอมแพ้บนแล้วเหรอ
อะไรนะ
ฉันรอ
แอปแอป ว้าย เสียวหลี่มาก
เหลืออยู่
เคนมาสิเคนเคนเคนเค
เคนหมวยทำไรอ่ะ
น
ชอบบ้วนชิบหายอีตัวกระเทยแก่
แต่ไซร่านี่กระเทยจริงโคตรกระเทยเลยตอนไหนที่กูเห็นมันใน cinematic อะคือแบบกระเทยชิบหายอะช่วยรีเวนหน่อยไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยเคนลาได้ด้วยไอ้เหี้ยลาได้ไง เอ๊ะ
ไม่ ดังอยู่นะของมัน ขี้อะไรนะขนาดนั้น
มาแล้ว
เออ
ขี้นานหน่อยก็ไม่ได้อีดอกสวัสดีค่ะมดมด
สวัสดีค่ะไมค์ค่ะ
ตอนนี้ยังอยู่ญี่ปุ่นปะเนี่ย
กลับบ้านแล้วค่ะคุณแม่
ถึงบ้านแล้วเหรอ
แกเวลาฉันลงอ่ะคือฉันไม่ได้อยู่ที่นู่น
ลงย้อนนะ
กลับมาแล้วกูค่อยลง ตอนที่กูอยู่นู่นกูไม่ลง
อ๋อเพราะว่า
เพราะว่ากูยุ่งถูกต้อง
เข้าใจ
เวลาลงค่ะเดี๋ยวกลับมานอนอยู่บ้านไถดินแล้วเดี๋ยวจะลงนะคะ
แล้วก็ค่อยแบบว่าอ่ะ feel เข้าใจละเข้าใจละ
ตอนนี้กูยังนั่งแต่งรูปอยู่เลย
<laughs>
หนู โอ้โหคอมกูดับเลยอ่ะเป็นจอดำเลย5 นาทีค่ะยังหาห้องไม่เจอ
ง่วงแล้วเนี่ยอีดอก ได้เล่นล่างเขายังชั่วหน่อย
มาต้องการให้มอนเล่นตัวอะไรครับ
อะไรนะคะ
ต้องการให้มอนเล่นตัวอะไรครับ
คืนนี้นะคะพี่ลูกไม้ต้องการให้น้องอมรเนี่ยเล่นตัวอะไรที่แบบว่ามีความแบบ
มีซีซีใช่ไหมครับ
ซีซีแบบว่าตันตันนิ่งๆเป็นวันอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม้ต้องการเลยนะคะ
โอเคได้ครับครับผม
ให้มันแบบว่าชีแบบ lick pussy พี่ได้เลยอะค่ะ
โอเคครับยูมิได้ไหมครับ
ก็น่าจะมีด่า น่าจะมีด่าเกิดขึ้น
อ่า
ตัวตันมึงก็เล่นเป็นเยอะแยะ
ไอ้เฮียเล่นนั่น
อมรเล่นนี่ก็ได้นะ
เล่นอะไรเล่นอะไร
แพนซีออนเล่นแบบเน้น damage จึง
ไปอ่ะ
ชีวิตก็แบบนี้แหละ
แล้วเพื่อนก็บอกว่าฮะมึงทำไมมึงคิดแพงตลอดเลยนะก็จริงๆคือกูไม่ได้อยากไปทำงานกูอยากนั่งเล่นเกม เฮ้ยพี่ สะบัดเลยค่ะ
ชีวิตเราก็ต้องการแค่นี้แหละต้องการอะไรมากมาย
โอ้
เอาไซล่าก่อนก็ได้มา
มันมีต้นไม้เยอะหมดไอ้
โอเคโอเค
ไม่ เรื่องมันนำแบบ
รู้อีก
อะไรก็ได้ไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ไปเล่นชิงแชมป์กันอยู่แล้วเรา
รู้แต่ว่าคนเรามันก็มีอยู่แล้วหมายถึงแบบ รำคาญเกมไม่ได้บอกว่าอะไรเพื่อนอะ
ก็เป็นตลอดนะ
กูรอดได้ไงเนี่ย
ไอ้แค่อาริโอก็บอก
อ๋อมีเคนเข้ามาด้วยกูไม่ทันมองเลยเมื่อกี้ Thank you next ค่ะน้องเคนหมวย
มีโดดปะไหม ไหนมีโดดปะ มีโดดปะมีโดดปะมีโดดปะ
ไม่มีละอ๋อมีแต่ว่าไม่กล้าเข้าเดี๋ยวตาย
เออเดี๋ยวมอนมอนมอน
กูติ๊กบอกได้ไหมว่ากูไม่ไปอ่ะกูอันตรายมากเลยเดี๋ยวกูโดนดักอ่ะ
อืม อย่าโดดมาอย่าโดดรออีกไหน
โอเคโอเค
ข้ามไปมารับคลิปมารับคลิป
แม่งชอบบ้วนชิบหายอีตัวกระเทยแก่
แต่ไซร่านี่กระเทยจริงโคตรกระเทยเลยตอนไหนที่กูเห็นมันใน cinematic อะคือแบบกระเทยชิบหายอะ
กูยังไม่ได้ดูเลยอ่ะแอบน้อยเหมือนกัน
cinematic เก่าดิ cinematic คาตาทำขาเป็นรูปแปะตัววีอะ โคตรเก่าอะ
โดนเลนกาจิ้มจิ้มเม็ด
เออ
คิดซีนได้ยังไงอีดอกทุเรศแหวกหลี่ให้จิ้มอุบาท
ดูดิ
มา
เอาเวลาน่ะ
เอาชิบหายละ
คานหายเวลาเนี่ย
ใส่ล่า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  คีบเยอะนะโดดออกได้นะ
อ้าวนึกว่าอมรยังอยู่นะเนี่ยตายฮะดอกไม้แม่งดอกทองจุบกูตายเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาไหมรอเลย
จริงเหรอ
กลับมาแล้ว
ยังไม่มาไหวสัตว์ ไอโคโดนเอาไซล่าไหมโดดโดดโดด
เฮ้ยกาลิโอไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
พ่อมึงไอ้เหี้ย พ่อมึงไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้สัตว์เอ้ยแม่ย้อย
โอ้ย
กาลิโอแม่งรู้เหลี่ยมเกินปวดก็น่าจะไม่ไหวนะหมดกลับมาก่อนชิบหายละ
โดนโดนโดน
ไอ้โคไม่ชอบเสือกแอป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  เฮ้ยเฮียไอ้โคไอ้โคสัตว์
กูส่วนนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กวนตีนกูรู้แล้วกูรู้เหลี่ยมมึงแล้วเกือบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมีอันตีเฮีย
เคนมาสิเคนเคนเคนเค
เคียนหมวยทำไรอะ
น
ยังไม่มีโดดมอนเสียวอะ
อะไรอะอะไร
คือเข้าใจปะเป็นคนที่ทำที่อะไรไม่รู้เวลาเอาตรงนะ
เนี่ยไปไหนก็ไปนะ
Thank you ค่ะมดมด love you
คือทำที่อะไรไม่ตรงเวลาแกเข้าใจไม่รู้ว่าตอนไหนคนทำอะไร
คือมันสามารถอีข้ามกำแพงได้นะแล้วก็มาช่วยกูนะ
มดมดอย่าเพิ่งเปียบหนึ่ง
ไม่ฉลาดอ่ะ
สู้ไม่ไหวฮิฮีเลือดน้อย กูคงต้องเล่นดันเลนก่อนแล้วมึง
ก็ดันเดินอยู่นะ
ไปแอบแซบบน รีเวนยอมแพ้บนแล้วเหรอ
คลิปก็ไม่ตาม อะไรนะ
ฉันรอแกโดดทับอะ ไม่เป็นไรเพราะว่า
ทำอะไรบ้างมึงทำอะไรบ้าง
ไอ้เฮียเอ้ยโดนกูตลอดเลย
และเกมเฮียนี่นะ teamfight ชนะนะแต่ว่าแพ้ดันเลนนะคือจบเลยเฮียทีมไม่ต้องทำเฮียอะไรนอกจากดันเลน ไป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 ได้ปะ
ตีไว้
กูติ๊กเคนได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
กูต้องออก character มาก่อนละมั้งเนี่ยไอ้เฮียเอ้ย
ร้อง น่าจะไม่มี damage เหลือเลยตอนเนี้ยเหี้ย มึงมาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์1,700ควายแล้วเพื่อนกูทำอะไรได้ยัง ขอบคุณนะอาริกาโต อะไรสัตว์ เพื่อนดีเวนหน่อยไอ้เหี้ยดูดิไอ้เหี้ยเคนลาได้ด้วยไอ้เหี้ยลาได้ไง เอ๊ะ
<laughs> เฮ้ยอุ้ยเฮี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 ย จบ แอปแอป ว้าย เสียวหลี่มาก
เหลืออยู่5 วิมีเจเจ
เดี๋ยวกูเผื่อ
เมื่อกี้
โดดบึ้ม
อย่าไม้อย่าไม้
โอเคขอโทษกูเดินไปดันบนก็ดีอยู่แล้วเฮีย
ด้วย ไอ้เหี้ยนั่นทำอะไร โอ้ กูอยากบ้าไอ้ดอก มึงกูกำลังไปเพื่อนดอก
ขอบใจมากไม่เป็นไร
ไม่ได้
สู้ได้สู้ได้ถ้ามันไม่กดย้อน บึ้มตอแหล
บอล
กดเลยดิ
เฮีย จบ
มันไม่กูว่ามันไม่น่าจะธรรมดานะไอ้เอโคตัวเนี้ย
กดตีนใช้ได้
เออมันไม่น่าจะใช่
กูว่ากูสอนรีเวนอยู่เฮียเอ้ยแม่ย้อยบวกคงไม่ไหวละต้องดันไปเรื่อยๆแล้วล่ะ
ไก่กา เพราะเราจะ เออเราต้องดันเลนตอนเนี้ยแล้วไปทำอะไรของวะ
ดิสแท็กมั้ง
โอ้ยอยากทำที่อะไรก็ทำ
เดินเล่นละอีดอก รีเวนเป็นประโยชน์แล้วตอนเนี้ย
เออมึงทำตัวอย่างนั้นอะดีแล้วให้กูดัน
รีเวนแม่งหนังชีวิตมาก อมอนป่วนไปก่อน เลิศมันขึ้นไปแล้วมันเทนไปแล้วเอาป้อมแล้วกลับทันทีเดี๋ยวกูตี vision ให้
ต้องกลับเลยค่ะ
ใช่ค่ะถูกต้องที่สุด
เนี่ย
กูไม่ยุ่งแล้วกัน
มึงทีเดียวตีหัวกูทีเดียว800ไอ้เหี้ยให้กูทำไง มึงแรงมากเอโคขอร้อง
ตายกูอะไม่รอดแล้ว เฮีย
ไอ้เหี้ยนั้นไม่ตายหรออาริกาโตะ แต่ไอ้เหี้ยนั้นยังไม่ตายอีกหรอ เออไอ้
กูจัดการให้ละ
สุดยอดจบละจบละมึงจบละมึงเกมนี้จบละ
<laughs>
ไฮโจบูเดต
ได้จบบุเดต <laughs> โอ้ยก็นอนไม่ได้ดิไม่เข้มข้นเราไม่นอน <laughs> โอ้ยต้องไปแล้วแหละวันนี้น่าจะได้เท่านี้ไปละ
โอเคเจอกัน